สรุปสาระสำคัญ พระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. 2560 ตอนที่ 2 นะครับ ประเด็นที่ 11 องค์กรสนับสนุนดูแลการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐอยู่ในมาตรา 46 ถึงมาตรา 50 นะครับกำหนดให้กรมบัญชีกลางเป็นองค์กรสนับสนุนดูแลการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐมีหน้าที่ดังนี้นะครับ 1. ดูแลและจัดหาระบบการจัดซื้อจัดจ้างผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ 2. จัดทำฐานข้อมูลราคาอ้างอิง 3. รวบรวมวิเคราะห์และประเมินผลการปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้นะฮะ 4. จัดหาหลักสูตรการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ตามหลักวิชาชีพและ 5 นะครับปฏิบัติหน้าที่เลขานุการในคณะกรรมการตามพระราชบัญญัตินี้นะครับกรณีเจ้าหน้าที่ซึ่งผ่านการฝึกอบรมจากกรมบัญชีกลางและได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งที่มีหน้าที่เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างหรือการบริหารพัสดุมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเพิ่มนะฮะหรือว่าเงินอื่นทำนองเดียวกันนะครับประเด็นที่ 12 การขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการนะครับในมาตรา 55 ถึงมาตรา 53 ประเด็นมีอยู่ว่า 1. ให้คณะกรรมการราคากลางกำหนดหลักเกณฑ์ในการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการก่อสร้างและต้องขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการกับกรมบัญชีกลางนะฮะ 2. ขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการพัสดุอื่นให้เป็นไปตามที่คณะกรรมการราคากลางเห็นสมควรนะครับและ 3. กรณีขึ้นทะเบียนไว้แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องขึ้นทะเบียนอีกนะครับประเด็นที่ 13 วิธีการจัดซื้อจัดจ้างนะครับในมาตรา 54 ถึงมาตรา 68 กำหนดไว้ 3 วิธีนะฮะดังนี้อาจกระทำได้โดยวิธีที่ 1 วิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปก็คือเชิญชวนผู้ประกอบการทั่วไปนะฮะที่มีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดให้เข้ามายื่นข้อเสนอ 2. วิธีคัดเลือกก็คือเชิญชวนเฉพาะผู้ประกอบการที่มีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดซึ่งต้องไม่น้อยกว่า 3 รายนะครับให้เข้ายื่นข้อเสนอเว้นแต่ในงานนั้นมีผู้ประกอบการที่มีคุณสมบัติตรงตามที่กำหนดเนี่ยน้อยกว่า 3 รายนะครับและ 3. วิธีเฉพาะเจาะจงก็คือเชิญชวนผู้ประกอบการที่มีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดรายใดรายหนึ่งนะครับให้เข้ามายื่นข้อเสนอหรือให้เข้ามาเจรจาต่อรองราคากันนะครับการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุต้องให้เลือกใช้วิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปก่อนนะครับเว้นแต่ว่าใช้วิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปแล้วไม่ได้ผลก็มาใช้วิธีที่ 1 ก็คือวิธีคัดเลือกโดยให้ใช้ในกรณีดังต่อไปนี้นะครับ 1. ประกาศเชิญชวนแล้วเนี่ยแต่ไม่มีผู้เสนอหรือไม่ได้รับการคัดเลือก 2. เป็นพัสดุที่มีคุณลักษณะพิเศษหรือว่าซับซ้อนหรือต้องผลิตก่อสร้างหรือที่มีฝีมือโดยเฉพาะหรือมีความชำนาญพิเศษหรือมีทักษะสูงและเป็นผู้ประกอบการที่มีจำนวนจำกัดนะฮะ 3. จำเป็นเร่งด่วนหากใช้วิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปแล้วเนี่ยไม่ได้ผลนะครับ 4. มีข้อจำกัดที่จำเป็นต้องระบุยี่ห้อ 5. จำเป็นต้องซื้อจากต่างประเทศ 6. พัสดุที่ต้องปกปิดหรือใช้ในราชการลับนะฮะ 7. งานซ่อมที่จำเป็นต้องถอดตรวจและ 8 นะครับกรณีอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวงนะฮะกรณีที่ 2 ในกรณีที่ใช้วิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปแล้วไม่ได้ผลก็มาใช้วิธีที่ 1 เมื่อวิธีที่ 1 คือวิธีคัดเลือกไม่ได้ผลก็มาใช้วิธีที่ 2 คือวิธีเฉพาะเจาะจงนะครับให้ใช้ในกรณีดังต่อไปนี้ 1. ใช้ทั้งวิธีประกาศเชิญชวนและวิธีคัดเลือกหรือใช้วิธีคัดเลือกแล้วแต่ไม่มีผู้มายื่นเสนอหรือข้อเสนอไม่ได้รับการคัดเลือก 2. การจัดซื้อจัดจ้างในวงเงินครั้งหนึ่งไม่เกินวงเงินที่กำหนดในกฎกระทรวงนะฮะ 3. มีผู้ประกอบการที่มีคุณสมบัติโดยตรงเพียงรายเดียวนะครับหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายโดยชอบด้วยกฎหมายเพียงรายเดียวในประเทศแล้วก็ไม่มีพัสดุอื่นใดที่จะมาใช้ทดแทนได้นะครับ 4. มีความจำเป็นเร่งด่วนเนื่องจากภัยธรรมชาติหรือเกิดโรคติดต่อร้ายแรงนะฮะแล้วก็ใช้วิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปหรือวิธีคัดเลือกเนี่ยอาจจะล่าช้าก่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงได้นะครับ 5. เป็นพัสดุที่เกี่ยวพันกับพัสดุที่ซื้อจ้างไว้ก่อนแล้ว แล้วก็มีความจำเป็นต้องเพิ่มเติมโดยมูลค่าพัสดุที่เพิ่มเติมเนี่ยต้องไม่สูงกว่ามูลค่าพัสดุที่ซื้อจ้างไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ 6. เป็นพัสดุที่จะขายทอดตลาดโดยหน่วยงานภาครัฐ 7. เป็นที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งจำเป็นต้องซื้อเฉพาะแห่งและ 8 นะครับกรณีอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวงนะฮะให้หน่วยงานของรัฐนะครับต้องจัดทำประกาศและเอกสารเชิญชวนให้ทราบเป็นการทั่วไปในระบบของกรมบัญชีกลางและก็ของหน่วยงานนะครับตามวิธีที่กรมบัญชีกลางเนี่ยกำหนดแล้วก็ให้ปิดประกาศโดยเปิดเผยนะฮะณสถานที่ปิดประกาศของหน่วยงานของรัฐนั้นว่าจะดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุใดวันเวลาสถานที่ยื่นข้อเสนอและเงื่อนไขอื่นๆเนี่ยก็ให้ประกาศรายละเอียดข้อมูลราคากลางและการคำนวณราคากลางในระบบของกรมบัญชีกลางนะครับให้กำหนดคุณสมบัติของผู้ที่จะเข้ายื่นข้อเสนออย่างน้อยนะครับต้องมีคุณสมบัติและจะต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามเป็นเงื่อนไขในการประกาศและเอกสารเชิญชวนดังนี้นะฮะ 1. มีความสามารถตามกฎหมาย 2. ไม่เป็นบุคคลล้มละลาย 3. ไม่อยู่ระหว่างเลิกกิจการนะฮะ 4. ไม่เป็นบุคคลซึ่งอยู่ระหว่างถูกระงับการยื่นข้อเสนอหรือทำสัญญากับราชการ 5. ไม่เป็นบุคคลซึ่งถูกแจ้งเวียนชื่อเป็นผู้ทิ้งงานหรืออยู่ระหว่างถูกระงับการยื่นข้อเสนอหรือทำสัญญากับราชการนะครับหลักการพิจารณาคัดเลือกข้อเสนอการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ 1. ต้นทุนตลอดการใช้งาน 2. มาตรฐานของสินค้าหรือบริการ 3. บริการหลังการขาย 4. พัสดุที่รัฐต้องการส่งเสริมหรือสนับสนุนที่อนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม 5. การประเมินผลการปฏิบัติงานของผู้ประกอบการ 6. ข้อเสนอด้านเทคนิคหรือข้อเสนออื่น 7. เกณฑ์อื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวงนะครับเมื่อมีการยกเลิกการจัดซื้อจัดจ้างนะครับให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยนะฮะแจ้งให้กับผู้ประกอบการซึ่งมารับหรือมาซื้อเอกสารเชิญชวนทุกรายนะฮะทราบถึงเหตุผลที่ต้องยกเลิกการจัดซื้อจัดจ้างครั้งนั้นนะครับประเด็นที่ 14 การจ้างที่ปรึกษาจะอยู่ในมาตรา 69 ถึงมาตรา 78 กำหนดไว้ 3 วิธีดังนี้นะครับโดยอาจกระทำได้โดยวิธี 1 วิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปก็คือเชิญชวนที่ปรึกษาทั่วไปเนี่ยที่มีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดให้เข้ายื่นข้อเสนอให้ใช้กับงานที่ไม่ซับซ้อนนะครับ 2. วิธีคัดเลือกก็คือเชิญชวนเฉพาะที่ปรึกษาที่มีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดซึ่งจะต้องไม่น้อยกว่า 3 รายนะครับให้เข้ายื่นข้อเสนอเว้นแต่ว่าในงานนั้นเนี่ยมีที่ปรึกษาที่มีคุณสมบัติตรงตามที่กำหนดน้อยกว่า 3 รายนะครับและ 3 วิธีเฉพาะเจาะจงก็คือเชิญชวนที่ปรึกษาที่มีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดรายใดรายหนึ่งนะครับให้เข้ายื่นข้อเสนอหรือให้เข้ามาเจรจาต่อรองราคานะครับส่วนการจ้างที่ปรึกษาด้วยวิธีการคัดเลือกก็ให้กระทำได้ในกรณีดังต่อไปนี้นะฮะ 1. ประกาศเชิญชวนแล้วแต่ไม่มีผู้เสนอหรือไม่ได้รับการคัดเลือก 2. เป็นงานที่ซับซ้อนถึงซับซ้อนมากเลยนะฮะหรือมีเทคนิคเฉพาะไม่เหมาะที่จะดำเนินการโดยวิธีการประกาศเชิญชวนทั่วไปนะครับ 3. มีที่ปรึกษาในงานที่จะจ้างจำนวนจำกัด 4. กรณีอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวงนะครับส่วนวิธีเฉพาะเจาะจงนะครับให้ใช้ในกรณีดังต่อไปนี้ 1. ใช้ทั้งวิธีประกาศเชิญชวนและวิธีคัดเลือกหรือใช้วิธีคัดเลือกแล้วเนี่ยแต่ก็ไม่มีผู้มายื่นเสนอหรือว่าข้อเสนอก็ไม่ได้รับการคัดเลือก 2. การจ้างในวงเงินครั้งหนึ่งเนี่ยไม่เกินวงเงินที่กำหนดในกฎกระทรวง 3. เป็นงานที่จำเป็นต้องให้ที่ปรึกษารายเดิมมาทำต่อจากงานที่ได้ทำไว้แล้วนะครับเนื่องจากเหตุผลทางเทคนิคนะฮะ 4. เป็นงานจ้างที่มีที่ปรึกษาเพียงรายเดียว 5. เป็นงานที่มีความจำเป็นเร่งด่วนหรือที่เกี่ยวกับความมั่นคงของชาติถ้าหากมีการล่าช้าไปก็อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายได้นะครับและ 6 นะครับกรณีอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวงนะฮะให้ผู้มีอำนาจแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการจ้างที่ปรึกษานะครับเพื่อรับผิดชอบในการดำเนินงานจ้างที่ปรึกษาหลักเกณฑ์พิจารณาคัดเลือกข้อเสนอการจ้างที่ปรึกษามีดังนี้นะครับ 1. ผลงานและประสบการณ์ของที่ปรึกษา 2. วิธีการบริหารและวิธีการปฏิบัติงาน 3. จำนวนบุคลากรที่ร่วมงานนะฮะ 4. ประเภทของที่ปรึกษาที่รัฐส่งเสริมหรือสนับสนุน 5. ข้อเสนอทางการเงินและ 6 เกณฑ์อื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวงนะครับกรณีงานจ้างที่ปรึกษาเพื่อดำเนินงานประจำให้คัดเลือกผู้ยื่นข้อเสนอที่ผ่านเกณฑ์คุณภาพแล้วและให้คัดเลือกจากรายที่เสนอราคาต่ำนะครับกรณีงานจ้างที่ปรึกษาที่เป็นไปตามมาตรฐานของหน่วยงานหรืองานที่ซับซ้อนให้คัดเลือกผู้ยื่นข้อเสนอที่ผ่านเกณฑ์ด้านคุณภาพแล้วและให้คัดเลือกจากรายที่ได้คะแนนด้านคุณภาพและด้านราคามากที่สุดนะครับกรณีงานจ้างที่ปรึกษาที่มีความซับซ้อนมากให้คัดเลือกผู้ยื่นข้อเสนอที่ผ่านเกณฑ์ได้คุณภาพแล้วและให้คัดเลือกจากรายที่ได้คะแนนด้านคุณภาพมากที่สุดนะครับประเด็นที่15นะครับการจ้างออกแบบหรือว่าควบคุมงานก่อสร้างอันนี้จะอยู่ในมาตรา79ถึงมาตรา92นะครับกำหนดให้มี3วิธีดังนี้อาจกระทำได้โดยวิธีดังต่อไปนี้นะครับ 1. วิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปก็คือให้ใช้กับงานจ้างออกแบบหรือว่าควบคุมงานก่อสร้างที่มีลักษณะไม่ซับซ้อนนะฮะ 2. วิธีคัดเลือกก็คือเชิญชวนให้ผู้บริการที่มีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดซึ่งจะต้องไม่น้อยกว่า3รายให้เข้ายื่นข้อเสนอนะครับเว้นแต่ว่าในงานนั้นเนี่ยมีผู้ให้บริการที่มีคุณสมบัติตรงตามที่กำหนดเนี่ยน้อยกว่า3รายนะครับ 3. วิธีเฉพาะเจาะจงก็คือเป็นงานที่เลือกจ้างผู้ให้บริการรายใดรายหนึ่งที่เคยทราบหรือเคยเห็นความสามารถมาแล้วนะฮะตามที่คณะกรรมการจัดจ้างโดยวิธีเฉพาะเจาะจงได้เสนอแนะนะครับและ4นะครับวิธีประกวดแบบก็คือเชิญชวนให้ผู้ให้บริการที่มีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดให้เข้ายื่นข้อเสนอเพื่อที่จะออกแบบงานก่อสร้างที่มีลักษณะพิเศษเป็นที่เชิดชูทางศิลปกรรมหรือสถาปัตยกรรมของชาติหรืองานอื่นตามที่กำหนดนะครับการจ้างออกแบบด้วยวิธีการคัดเลือกให้กระทำได้ในกรณีดังต่อไปนี้ 1. ประกาศเชิญชวนแล้วแต่ไม่มีผู้เสนอหรือไม่ได้รับการคัดเลือก 2. เป็นงานที่ซับซ้อนถึงซับซ้อนมากนะครับมีที่ปรึกษาในงานที่จะจ้างเนี่ยจำนวนจำกัด 3. เป็นงานเกี่ยวกับการออกแบบหรือใช้ความคิดซึ่งหน่วยงานไม่มีข้อมูลเพียงพอที่จะกำหนดรายละเอียดเบื้องต้นได้นะครับและ 4. กรณีอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวงนะฮะต่อมานะครับวิธีเฉพาะเจาะจงให้ใช้ในกรณีดังต่อไปนี้ 1. ใช้ทั้งวิธีประกาศเชิญชวนและวิธีคัดเลือกหรือใช้วิธีคัดเลือกแล้วแต่ไม่มีผู้ยื่นเสนอหรือข้อเสนอไม่ได้รับการคัดเลือก 2. ให้ใช้กับงานที่มีวงเงินงบประมาณค่าก่อสร้างเนี่ยไม่เกินวงเงินที่กำหนดในกฎกระทรวงนะครับ 3. เป็นงานที่มีความจำเป็นเร่งด่วนหรือที่เกี่ยวกับความมั่นคงของชาติถ้าหากล่าช้าไปก็อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายได้นะครับ 4. เป็นงานที่ต้องให้ผู้ให้บริการรายเดิมทำต่อจากงานที่ได้ทำไว้แล้วนะครับเนื่องจากเหตุผลทางเทคนิคและ5นะครับกรณีอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวงนะครับวิธีประกวดแบบนะครับให้ผู้มีอำนาจแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการจ้างที่ปรึกษาเพื่อรับผิดชอบในการดำเนินงานจ้างที่ปรึกษานะครับหลักเกณฑ์พิจารณาคัดเลือกข้อเสนอในการจ้างที่ปรึกษานะครับ 1. ผลงานและประสบการณ์ของที่ปรึกษา 2. วิธีการบริหารและวิธีการปฏิบัติงาน 3. จำนวนบุคลากรที่ร่วมงาน 4. ประเภทของที่ปรึกษาที่รัฐส่งเสริมหรือสนับสนุนนะฮะ 5. ข้อเสนอทางการเงิน และ 6 เกณฑ์อื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวงนะครับผู้ให้บริการที่เป็นนิติบุคคลต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพสถาปัตยกรรมหรือวิศวกรรมนะครับและจะต้องเป็นผู้ที่ได้ขึ้นทะเบียนกับสภาวิชาชีพนั้นด้วยนะฮะสำหรับผู้ที่ให้บริการที่เป็นคู่สัญญาของหน่วยงานต้องไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับผู้ประกอบการงานก่อสร้างในงานนั้นนะครับประเด็นที่ 16 การทำสัญญานะครับจะอยู่ในมาตรา 93 ถึง 99 นะฮะกำหนดให้หน่วยงานของรัฐต้องทำสัญญาตามแบบที่คณะกรรมการนโยบายกำหนดโดยความเห็นชอบของสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับทั้งนี้แบบสัญญาให้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาด้วยนะครับในกรณีที่หน่วยงานของรัฐไม่ได้ทำสัญญาตามแบบหรือไม่อาจใช้สัญญาที่สำนักงานอัยการสูงสุดให้ความเห็นชอบได้หรือไม่อาจส่งให้กับสำนักงานอัยการสูงสุดเห็นชอบได้ทันเวลาให้สามารถส่งให้สำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยนะฮะเห็นชอบได้ในภายหลังนะครับสัญญาที่ทำในราชอาณาจักรต้องมีข้อตกลงในการห้ามคู่สัญญาจ้างช่วงให้ผู้อื่นทำอีกทอดหนึ่งนะครับไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนเว้นแต่ว่าการจ้างช่วงแต่บางส่วนที่ได้รับอนุญาตจากหน่วยงานของรัฐที่เป็นคู่สัญญาแล้วนะครับหน่วยงานอาจมีข้อตกลงเป็นหนังสือโดยไม่ทำตามแบบสัญญาเฉพาะในกรณีดังต่อไปนี้นะครับ 1. การจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีคัดเลือกหรือโดยวิธีเฉพาะเจาะจงหรือการจ้างที่ปรึกษาโดยวิธีเฉพาะเจาะจง 2. การจัดซื้อจัดจ้างจากหน่วยงานภาครัฐ 3. คู่สัญญาสามารถส่งมอบพัสดุให้ครบถ้วนภายใน 5 วันทำการนับแต่วันถัดจากวันทำข้อตกลงนะฮะ 4. กรณีอื่นตามที่คณะกรรมการนโยบายกำหนดนะครับสัญญาที่มีการลงนามและแก้ไขเปลี่ยนแปลงสัญญาหรือข้อตกลงต้องเผยแพร่ในระบบของกรมบัญชีกลางและของหน่วยงานนะครับประเด็นที่ 17 การบริหารสัญญาและการตรวจรับพัสดุอยู่ในมาตรา 100 ถึง 105 นะครับการบริหารสัญญาและการตรวจรับพัสดุนั้นนะฮะให้ผู้มีอำนาจแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจรับพัสดุเพื่อที่จะรับผิดชอบการบริหารสัญญาหรือข้อตกลงและการตรวจรับพัสดุโดยองค์ประกอบองค์ประชุมและหน้าที่ของคณะกรรมการตรวจรับพัสดุให้เป็นไปตามระเบียบที่รัฐมนตรีกำหนดนะฮะประเด็นที่ 18 การประเมินผลการปฏิบัติงานของผู้ประกอบการอยู่ในมาตรา 106 ถึง 108 นะครับกำหนดให้ผลการประเมินเป็นส่วนหนึ่งของเกณฑ์ในการพิจารณาคัดเลือกคุณสมบัติของผู้ที่จะเข้ายื่นข้อเสนอหรือเข้าทำสัญญากับหน่วยงานของรัฐโดยผู้ที่ผ่านเกณฑ์ที่กำหนดจะถูกระงับการยื่นข้อเสนอหรือทำสัญญากับหน่วยงานของรัฐไว้ชั่วคราวนะครับจนกว่าจะมีผลการปฏิบัติงานผ่านเกณฑ์ที่กำหนดนะฮะประเด็นที่ 19 การทิ้งงานอยู่ในมาตรา 109 ถึง 111 นะครับผู้ยื่นข้อเสนอหรือคู่สัญญาเนี่ยนะฮะที่มีลักษณะเป็นการทิ้งงานมีดังนี้นะครับ 1. เป็นผู้ยื่นข้อเสนอที่ได้รับการคัดเลือกแล้วแต่ไม่ยอมไปทำตามสัญญาหรือข้อตกลงเป็นหนังสือภายในเวลาที่กำหนดนะครับ 2. คู่สัญญาไม่ปฏิบัติตามสัญญาหรือข้อตกลงเป็นหนังสือ 3. ผู้ยื่นข้อเสนอหรือคู่สัญญามีลักษณะเป็นการขัดขวางการแข่งขันราคาอย่างเป็นธรรม 4. เมื่อผลของการปฏิบัติตามสัญญาของที่ปรึกษาหรือของผู้ให้บริการงานก่อสร้างหรืองานก่อสร้างที่มีข้อบกพร่องผิดพลาดหรือก่อให้เกิดข้อผิดพลาดและ 5 นะครับผู้ให้บริการมีส่วนได้ส่วนเสียกับผู้ประกอบการงานก่อสร้างนะครับประเด็นที่ 20 การบริหารพัสดุนะครับอยู่ในมาตรา 112 ถึง 113 นะฮะให้หน่วยงานของรัฐจัดให้มีการควบคุมและดูแลพัสดุให้มีการใช้และการบริหารพัสดุที่เหมาะสมคุ้มค่าและเกิดประโยชน์มากที่สุดซึ่งรวมถึงการเก็บการบันทึกการเบิกจ่ายการยืมการตรวจสอบการบำรุงรักษาและการจำหน่ายพัสดุนะครับประเด็นที่ 21 การอุทธรณ์นะครับอยู่ในมาตรา 114 ถึง 119 กำหนดให้ผู้ซึ่งได้ยื่นข้อเสนอจัดซื้อจัดจ้างพัสดุกับหน่วยงานของรัฐมีสิทธิ์อุทธรณ์ในเรื่องดังต่อไปนี้นะฮะ 1. การเลือกใช้วิธีจัดซื้อจัดจ้างพัสดุหรือเกณฑ์ที่ใช้ในการพิจารณาผล 2. หน่วยงานของรัฐ 2. หน่วยงานของรัฐมิได้ปฏิบัติให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในพระราชบัญญัตินี้นะฮะ 3. กฎกระทรวงระเบียบหรือประกาศที่ออกตามความในพระราชบัญญัตินี้เป็นเหตุให้ตนไม่ได้รับการประกาศผลเป็นผู้ชนะหรือไม่ได้รับการคัดเลือกเป็นคู่สัญญากับหน่วยงานของรัฐนะครับโดยต้องยื่นอุทธรณ์ต่อหน่วยงานภายใน 7 วันทำการนะฮะนับแต่วันประกาศผลการจัดซื้อจัดจ้างในระบบเครือข่ายสารสนเทศของกรมบัญชีกลางและให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยพิจารณาและวินิจฉัยอุทธรณ์ให้แล้วเสร็จนะครับภายใน 7 วันทำการนับแต่วันที่ได้รับการอุทธรณ์นะครับในกรณีที่เห็นด้วยกับการอุทธรณ์ก็ให้ดำเนินการตามความนั้นภายในกำหนดเวลาดังกล่าวนะฮะหากไม่เห็นด้วยไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนให้รายงานความเห็นพร้อมเหตุผลเนี่ยไปยังคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ภายใน 3 วันทำการนะครับนับแต่วันที่ครบกำหนดเวลาดังกล่าวนะครับเมื่อคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ได้รับการรายงานจากหน่วยงานของรัฐแล้วนะครับให้พิจารณาอุทธรณ์ให้แล้วเสร็จภายใน 30 วันนับแต่วันที่ได้รับรายงานดังกล่าวนะครับหากเรื่องใดไม่อาจพิจารณาได้ทันในกำหนดนั้นให้คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ขยายระยะเวลาออกไปได้นะครับไม่เกิน2ครั้งนะฮะครั้งละไม่เกิน15วันนับแต่วันที่ครบกำหนดเวลาดังกล่าวนะครับในกรณีที่คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์เห็นว่าการอุทธรณ์เนี่ยฟังขึ้นนะฮะและก็มีผลต่อการจัดซื้อจัดจ้างมีนัยสำคัญให้คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์สั่งให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยนะครับดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างใหม่หรือเริ่มจากขั้นตอนใดตามที่เห็นสมควรในกรณีที่คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์เห็นว่าอุทธรณ์ฟังไม่ขึ้นนะครับหรือไม่มีผลต่อการจัดซื้อจัดจ้างอย่างมีนัยสำคัญก็ให้แจ้งหน่วยงานของรัฐเพื่อดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างต่อไปนะครับถ้าผู้อุทธรณ์ผู้ใดไม่พอใจคำวินิจฉัยของคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์และเห็นว่าหน่วยงานของรัฐต้องรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายผู้นั้นมีสิทธิฟ้องต่อศาลเพื่อเรียกให้หน่วยงานของรัฐชดใช้ค่าเสียหายได้แต่การฟ้องคดีดังกล่าวไม่มีผลกระทบต่อการจัดซื้อจัดจ้างที่หน่วยงานของรัฐได้ลงนามในสัญญาจัดซื้อจัดจ้างนั้นแล้วนะครับประเด็นที่ 22 บทกำหนดโทษนะครับในมาตรา 120 ถึง 121 เจ้าหน้าที่หรือผู้มีอำนาจหน้าที่ในการดำเนินการเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างหรือการบริหารพัสดุปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในการจัดซื้อจัดจ้างตามพระราชบัญญัตินี้กฎกระทรวงระเบียบหรือประกาศที่ออกตามความในพระราชบัญญัตินี้โดยมิชอบโดยกำหนดโทษไว้นะครับต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่1ปีถึง10ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือ 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะฮะและผู้ใช้หรือผู้สนับสนุนในการกระทำความผิดดังกล่าวต้องระวังโทษตามที่กำหนดไว้สำหรับความผิดดังกล่าวนี้ด้วยนะครับกำหนดโทษสำหรับผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของคณะกรรมการวินิจฉัยหรือหลักฐานประกอบการพิจารณาอุทธรณ์เพื่อเป็นการบังคับให้ผู้ที่เกี่ยวข้องให้มีความร่วมมือในการส่งเอกสารหรือหลักฐานประกอบการพิจารณาของคณะกรรมการวินิจฉัยหรือคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์โดยกำหนดให้มีความผิดฐานขัดคำสั่งเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญานะครับและประเด็นสุดท้ายนะครับประเด็นที่ 23 บทเฉพาะกาลให้ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการพัสดุพ.ศ. 2535 และระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการพัสดุด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์พ.ศ. 2549 และบรรดาระเบียบข้อบังคับประกาศข้อบัญญัติและข้อกำหนดใดๆเกี่ยวกับพัสดุการจัดซื้อจัดจ้างหรือการบริหารพัสดุของหน่วยงานของรัฐอื่นรวมทั้งมติคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวกับพัสดุการจัดซื้อจัดจ้างหรือการบริหารพัสดุของหน่วยงานของรัฐยังคงใช้บังคับได้ต่อไปเท่าที่ไม่ขัดหรือแย้งกับพระราชบัญญัตินี้จนกว่าจะมีกฎกระทรวงระเบียบหรือประกาศในเรื่องนั้นๆตามพระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับนะฮะ